เออ มาต่อจากแถวนี้เนาะเออ เออ แล้วของนาคนั่นไปต่อแถวนี้เด้อเออไปต่อแถวจากตรงนี้ไปแล้วขยับเลื่อนไปข้างหลังนิดหนึ่งเนาะเออเพื่อที่เราจะเปิดทางเนาะให้กับโยมพ่อโยมแม่ให้กับเออพ่อนาคแม่นาคของเราเนี่ยละได้มามอบได้มาถวายเนาะผ้าไตรในการ บรรพชาเออเพื่อนเอินบรรพชาก่อนเด้เออบรรพชาก่อนจะอุปสมบทนี่ต้องมีการบวชเณรก่อนเออบวชเณรเรียนศัพท์เพื่อนเอินเรียกว่าบรรพชาก่อนที่จะไปอุปสมบท เนาะ หาบรรลังให้มันมั่นคงเด้อโดนเติบอยู่เด้อเออฟังหลวงพ่อสีมา เออ อุปกรณ์อะไรที่เราไม่ได้ใช้ มียามมีลมมีรองเท้า พวกนี้เรายังไม่ต้องประเคนมาตรงนี้เพราะว่ามันติดเปลืองพื้นที่พวกนี้เราเก็บไว้ก่อนไม่ได้ใช้ในการอุปสมบทเนาะก็จะมีหลักๆเลยคือมีบาตร กับ ไตรจีวรนะสองสองอย่างนี้เป็นหลักส่วนอย่างอื่นเก็บไว้ก่อนอย่าฝ่ามาถือมันสิหกมือเออห้าสิบเก็บแต่ละพื้นที่เขาบ่ท่าน เราเก็บไว้ก่อน นะก็รออีกนิดนึงเนาะพอดีครับพระพี่เลี้ยงเนาะมาเพื่อที่จะรอห่มผ้าให้กับเออพุทธสาวกเออใน นะให้เตรียมไว้ ทีนี้ในการมอบในการ ในการมอบ การมอบผ้าไตร ตามธรรมเนียมแล้วจะเป็นผู้เป็นแม่ในการมอบจะเรียกผู้เป็นแม่ ฉะนั้นสิ่งที่เตรียมครั้งแรกเลยแม่นะให้เตรียมผ้าไตรไว้กับโตกันเลยเออเตรียมผ้าไตรไว้กับโตกันผู้เป็นแม่ เนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเดินแทรกเข้าไปต่อหน้าลูกนาคของเราเนาะพอนาคขอขมาปุ๊บเนี่ยเราก็พร้อมที่จะมอบ ผ้าไตรให้กับลูกนาคของเรานั้นเป็นเสร็จพิธีของแม่นะหลังจากนั้นเนาะ พอบวชเสร็จปุ๊บ
โอ้ ไทยหอดยามก็อยู่มันแท้
บวช สามเณรเสร็จปุ๊บก็จะมีการ
ได้หลายแล้ววะไทยยามนี่
มอบบาตรบัตรนีเออมอบบาตรฉะนั้นสำคัญอันดับแรก ให้ตั้งก่อนเด้อเออตามลำดับ อันดับแรกเลยที่สิ่งที่จะมอบก็คือผ้าไตรจีวร เออ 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 ครับ ครับ ตอนนี้ เนาะ ให้เตรียมไว้ก่อนนะให้เตรียมไว้ก่อนเราอย่าพึ่ง เอาอย่าทำปากเออให้เตรียมไว้ก่อนเออที่อาตมาเล่าอาตมาชี้แจงในตั้งทุกขั้นตอนเออขั้นตอนการปฏิบัติของเราจะเป็นอย่างไรอาตมาแนะนำว่าอืม เออ
โอ้ย นั่งข้างหลังปวดเอว
เนาะก็ เตรียมพร้อมนั่งตามอิริยาบถของเราก่อนเนาะเออเพื่อรอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอาจังสี่ดีกว่า เออ แม่นาคคือ นั่งห่างๆก่อนก็ได้แม่เออนั่งห่างๆก่อนเอาพอที่ลูกนาคจะกราบได้เออเอาระยะห่างให้ลูกนาคนี่กราบได้เนาะเพราะจะมีการขอขมาเออ เออห่างๆในสักน้อยเออห่างๆในสักน้อย จ้า เนาะประจำไว้ที่นี่จะจะลดความวุ่นวายลงไป เนาะ เออ เออเดี๋ยว พ่อนาคยังไม่เข้ามายังไม่เข้ามาถ้าเข้ามาไม่ได้เราก็มาแล้วเออมันอังหมด แต่เขามาคืออังหมดเอาเฉพาะแม่นาคก่อนเออเพื่อที่จะมอบ เออกำลังมากำลังมา อืม มาเด้อผู้ถือผ้าไตรน่ะเออ ผู้ถือผ้าไตรน่ะมาเด้อ เออ เออเอาบาตรไปที่หลังเอาบาตรไปที่หลัง เออ เออ ทางนี้ทางนี้จ้านี่โอ้โอ้ยลูกหนักวักมืออยู่จ้อยใจใจอยู่เนาะเออจังสี่แล้วนี่ราศีมันเกาะได้นะนี่เออความสง่างามเนาะความปลื้มปิติยินดีของผู้เป็นบุปการีเนาะอันนี้เอาไว้ก่อนจะเอาไว้ก่อนจะเออถือไว้ก่อนยังบ่นั้นถึงบทถึงบาทในแสดงเออตอนนี้ให้ผู้เป็นมารดาแสดงก่อนเออผู้เป็นบิดาเดี๋ยวค่อยแสดง ที่หลังเนาะเออ อันนี้เป็นการเตรียมความพร้อม นะเพื่อที่ว่าสิรอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะพระครูอมรบุญยวัฒน์เนาะเมื่อท่านเดินทางมาถึงปุ๊บก็จะมีการจุดเทียนเนาะบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นก็จะมีการอาราธนาศีลอาราธนาศีลเสร็จหลวงพ่อให้ศีลจากนั้นก็จะมีการขอขมา อืมขอขมาผู้เป็นบุปการีที่จริงมันต้องมีพอมานั่แน่เนาะแต่ด้วยพื้นที่มันแคบเออแต่พอมานั่งมันจะนั่งจังไง เออ เออเพื่อขอขมาผู้เป็นบิดามารดาเนาะ นะสิ่งสำคัญเลยที่เป็นแก้วแหวนเงินทองต่างๆนะเออเออถ้าพอถอดออกเออหลวงพี่สิยึด อืมถือว่าเป็นของกลางเป็นของสงฆ์เออ <laughs> ผู้ใดพอถอดออกนี่ใส่มาอีกยึดทันทีว่าท่านนะยึดเป็นของสงฆ์ทันทีเออ นะที่เป็นฝ่ายผูกแขนนี่ยังเออทีมงานได้เอากรรไกรมาบ่เนาะเอากรรไกรมาหนีบออกให้หมดเออเออพระภิกษุเออ เออที่เป็นฝ่ายผูกแขนต่างๆเออมีกรรไกรบ่หนีบออกรถเออมีกรรไกรหนีบออก อืม